สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย และบลจกรุงศรีลงทุนในกองทุนรวม เลือกบลจกรุงศรีโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด
สวัสดีครับผมนดจากวง Getsunova นะครับผมก็ตอนนี้มีคำถามนะครับผมว่าเดี๋ยวนี้เห็นใครๆก็พูดถึงการลงทุนกันตลอดเลยเราก็เลยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะถ้าเราจะลงทุนเนี่ยต้องใช้เงินมากเราต้องทำยังไงบ้างครับผม
กลับมาติดตามกันต่อค่ะช่วงที่สองของรายการ Smart Money กระเป๋าตังค์กระเป๋าตุงนะคะอย่างที่คำถามเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าเอ๊ะถ้าจะลงทุนต้องเริ่มต้นอย่างไรแล้วก็มีเงินแค่ไหนถึงจะลงทุนได้พูดคุยพร้อมกันเลยดีกว่ากับคุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์นะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ
ค่ะคุณประภาสวันนี้มาเล่าให้ฟังนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเงินน้อยเงินมากก็ลงทุนได้เหมือนกันแต่เริ่มต้นก่อนดีกว่าค่ะมีคนตั้งคำถามเหมือนกันว่าออมกับลงทุนต่างกันยังไงอะคะคุณประภาส
จริงก็ก็ง่ายครับคนเราเนี่ยในอดีตอาจจะคุ้นเคยกับการออมก็คือว่าเรานำเงินที่เราเก็บออมได้ในแต่ละเดือนเนี่ยเอาไปฝากธนาคารนั้นการออมมีสองรูปแบบคือออมแล้วเก็บไว้ที่บ้านซึ่งก็จะไม่มีอัตราผลตอบแทนอะไรแต่ถ้าไปเก็บธนาคารเนี่ยก็จะมีในเรื่องของดอกเบี้ยที่เราจะได้รับขึ้นมานะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะอือฮึ
แต่ในขณะที่การลงทุนเนี่ยมันจะมีความต่างจากการออมละเพราะว่ามันจะต้องมีกระบวนการที่มากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างเช่นถ้าเราออมเงินที่ธนาคารเนี่ยก็ง่ายครับเราก็ไปเปิดบัญชีธนาคารฝากเงินธนาคารก็บอกว่าอยากฝากเงินแบบออมทรัพย์หรือประจำ
อื ม ค่ะ
นะแล้วจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็ชัดเจน
อือฮึ
นั่นคือสิ่งที่เราจะได้นะครับเราก็รู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราในอนาคตว่าเงินเราถ้าเราออมแบบเนี้ยเดือนละพันสองพันบาทเนี่ยเงินจะเพิ่มค่าเป็นเท่าไหร่บ้างนะครับ
อือฮึแน่นอนเลยแบบนั้น
อ่าค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่ถ้าการลงทุนนี่มันเปลี่ยนแล้วก็เพราะว่าการลงทุนเนี่ยมันเริ่มมีความเสี่ยงเข้ามาละ
นี่คือการออม ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าอัตราผลตอบแทนที่จะได้รับเนี่ยจะมีความไม่แน่นอนละ
อืม
แล้วก็อาจจะบอกได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแล้วก็การลงทุนก็มีหลากหลายครับก็คือหนึ่งลงทุนแบบลงทุนเลยโดยตรงเลยคือเราเก็บออมเงินลงมาปุ๊บแล้วก็เอาไปลงทุนทำนู่นทำนี่ทำธุรกิจนะครับกับอีกแบบหนึ่งคือไปลงทุนที่เขาเรียกว่าผ่านตลาดเงินตลาดทุนนะครับซึ่งผมขออนุญาตจะพูดในในส่วนนี้แล้วกัน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ โฟกัสประเด็นนี้
นะครับก็คือผ่านตลาดเงินตลาดทุนก็คือว่าลงทุนในในอาจจะในตราสารหนี้บ้างไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชน
ค่ะ อือฮึ
ที่เขาทยอยออกกันมาเรื่อยๆนะครับหรือจะไปลงทุนในตลาดหุ้นก็จะมีผลิตภัณฑ์มากมายไม่ว่าจะเป็นหุ้นทุนนะครับ
ค่ะ
หุ้นบุริมสิทธิ์นะครับ
อือฮึ
หรืออาจจะเป็นกองพวกกองทุนอสังหาริมทรัพย์ต่างๆที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
อืม
ดังนั้นในแง่ของการลงทุนเนี่ยก็จะถือได้ว่ามันจะมีความหลากหลายดังนั้นผู้ลงทุนก็จำเป็นจะต้องไปศึกษานะครับว่าตราสารหนี้เนี่ยมีความเสี่ยงอะไรบ้างแล้วสิ่งที่จะได้รับมา
ใช่ค่ะ
พร้อมกับความเสี่ยงที่เราได้ แลกไปเนี่ย
อืม คุ้มกันหรือเปล่า
คุ้มกันหรือเปล่านะครับแล้วก็เหมาะสมกับเราหรือไม่นะครับ
ค่ะ
รวมถึงทั้งเนี่ยเราจะต้องมีกรอบเวลาในการลงทุนยาวนานขนาดไหน
อื
เพราะการฝากเงินนี่มันง่ายครับถ้าเราไปฝากออมทรัพย์ถอนเมื่อไหร่ก็ได้
ม ใช่ค่ะ
ฝากประจำเราก็รู้ชัดเจนว่าเราจะประจำสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีแล้วก็รู้อ่าแล้วก็รู้ว่าเวลานั้นเราได้รับเงินคืน
หรือสองปี ก็ว่าไป ค่ะ
แต่การลงทุนนี่ไม่ใช่นะครับบางอย่างนี่ก็มีกรอบเวลาแต่บางอย่างนี่บอกว่าบอกได้ว่าถ้าลงไปแล้วเนี่ยจะถอนคืนเมื่อไหร่ก็ได้
อือฮึ
เพียงแต่ว่าอาจจะไม่เหมาะสมถ้าจะถอนคืนเร็ว ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นการลงทุนในหุ้นเนี่ยนะครับหรือกองทุนหุ้นเนี่ยจริงๆแล้ว
ค่ะ
การลงทุนในกองทุนหุ้นซึ่งเขานำเงินไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์อีกครั้งหนึ่งเนี่ย
อืม
ถือได้ว่ามันเป็นตลาดที่มันมีความผันผวนจริงๆผู้ลงทุนเนี่ยควรจะต้องลงทุนยาวนะครับดังนั้นถึงแม้เขาจะเปิดโอกาสให้ให้ขายเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยแต่จริงๆแล้วด้วยความเหมาะสมเนี่ยนะครับผู้ลงทุนอาจจะต้องลงทุนยาวสิ่งเหล่านี้แหละครับที่แตกต่างระหว่างการออมและการลงทุนที่ว่าการลงทุนมีรายละเอียดเยอะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
มีความเสี่ยงมากมายแล้วก็มีสิ่งที่จะเหมาะสมแต่ละบุคคลที่แตกต่างกันไป
ค่ะ
นะครับ
รายละเอียดที่เยอะนั่นเองก็มาด้วยผลตอบแทนที่มีโอกาสที่จะเยอะขึ้นด้วยนะคะดังนั้นเราจะมาเตรียมพร้อมก่อนการลงทุนกันนะคะ
ครับ
อย่างแรกเลยเห็นบอกว่าจริงๆต้องมีเงินสดสำรองฉุกเฉินก่อน เป็นสิ่งจำเป็นมากไหมคะคุณประภาส
เอ่อเป็นเป็นสิ่งจำเป็นเบื้องต้นเลยเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย ถ้าหลังจากการที่จัดการเรื่องภาระหนี้สินหมดนะฮะหรือแม้แต่ยังมีภาระหนี้สินอยู่ก็จริงเนี่ยแต่คนเราในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ยเราควรมีเงินสำรองฉุกเฉิน
ค่ะ อือฮึ
นะครับ ซึ่งปกติโดยทั่วไปก็อาจจะคำนวณง่ายๆนะครับว่า ถ้าเราเนี่ยใช้เงินเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท
ค่ะ
คำว่าใช้เงินเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทคือใช้แบบใช้จ่ายส่วนบุคคลนะครับที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับภาษีสมมติว่าภาษีที่เราต้องจ่ายให้รัฐบาลนะ
อืม ค่ะ
หรือพวกเงินผ่อนบ้านผ่อนรถพวกนี้อาจอาจจะไม่เกี่ยวเพราะว่าเราควรจะต้องมีการเตรียมเงินก้อนนั้นอยู่แล้วนะครับสมมติว่าเดือนหนึ่งนะเราใช้เงินสัก หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนเนี่ย
ค่ะ
เราควรมีเตรียมเงินสำรองไว้สักประมาณ สามถึงหก เดือนครับก็คือประมาณสัก
อืม
สามหมื่น ถึงหกหมื่นบาทนะครับนี่คือ
ถึงหกหมื่นบาทค่ะเป็นเงินก้อนไว้เลย
เป็นเงินก้อนที่เก็บไว้อาจจะอยู่ในบัญชีออมทรัพย์หรืออยู่ในพวกที่เป็นเขาเรียกว่ากองทุนตราสารเงินถ้าไปลงทุนในกองทุนนะครับแล้วเก็บไว้นะว่าเงินก้อนนี้นะเราจะไว้เผื่อใช้ในยามฉุกเฉินเท่านั้น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับ
เบิกถอนง่ายๆ เพราะว่าเราบอกแล้วว่าเป็นเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินนะคะ
ใช่ ครับ
เมื่อสักครู่คุณประภาสบอกไว้ว่าในแง่ของการลงทุนเนี่ยมันเป็นสเต็ปที่ก้าวข้ามไปจากการออม แปลว่าก่อนลงทุนเราต้องมีเงินออมก่อนหรือเปล่าคะ
ก็ผมคิดว่าเป็นเป็นเบื้องต้นเลยเพราะว่าการออมเนี่ยก็คืออยู่เราจะอยู่ในสินทรัพย์เนี่ยที่ที่ไม่เสี่ยง
ค่ะ
นะครับซึ่งก็จะมีความเหมาะสมนะครับว่าสินทรัพย์ที่ไม่เสี่ยงแต่ละคนเนี่ยจะมีอยู่สักกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าท่านเสี่ยงได้มากเนี่ยท่านอาจจะมีเงินอยู่ในเงินออมนะครับสักประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เผื่อที่จะเป็นสภาพคล่องและที่เหลือท่านก็เอาเงินเนี่ยมาอยู่ในส่วนของการลงทุนเพียงแต่ว่าส่วนที่อยู่ในส่วนของการลงทุนเนี่ยก็แยกแยะกันไปว่าอาจจะอยู่ใน
ค่ะ อืม
สิ่งที่มีความเสี่ยงต่ำอย่างเช่นตราสารหนี้ภาครัฐบาล
ค่ะ
ท่านก็ดูนะว่าท่านจะมีการลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐกี่เปอร์เซ็นต์
อือฮึ
หรือจะอยู่ในตลาดหุ้นโดยผ่านกองทุนรวมกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หรือจะอยู่ในตลาดหุ้นโดยการลงทุนด้วยตัวเองอีกกี่เปอร์เซ็นต์
อื
เพราะว่าสิ่งที่อยู่ในตลาดหุ้นผ่านกองทุนรวมกับตัวเองเนี่ย
ม อาจจะต่างกัน
จะมีความเสี่ยงที่แตกต่างกันไปนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นนั่นคือ สอง ขั้นตอนสำหรับการเตรียมความพร้อมแล้วนะคะ หนึ่ง มีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน สามถึงหก เดือน สอง ก็คือมีเงินออมพร้อมที่จะลงทุน พอมาสู่ขั้นตอนที่ สาม ก็คือเป้าหมายการลงทุนสำคัญแค่ไหนคะ
มีมีความสำคัญมากเพราะว่าคนเราเนี่ยจะต้องกำหนดเป้าหมายในในชีวิตก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเป้าหมายที่ผมคิดว่าสำคัญมากที่สุดสำหรับทุกคนก็คือว่าการที่จะมีเงินเพื่อมีอิสรภาพทางการเงินในวัยที่เราแก่ชราหรือวัยที่เราไม่มีรายได้
ค่ะ จากการทำงาน
จากการทำงานของตัวเราเองแล้วเนี่ยนะครับดังนั้นหลักที่ท่านพระพุทธเจ้าท่านได้ได้ได้ตรัสไว้บอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเราไม่ควรไปพึ่งพาใครไม่ว่าจะเป็นลูกหลานของเราในอนาคตหรือจะไปพึ่งพาภาครัฐนะครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลในอนาคตเนี่ยจะมีศักยภาพหรือความสามารถในการดูแลเราได้ขนาดไหนเพราะว่าถ้าฐานะการเงินรัฐบาลไม่ดีเนี่ยเราก็ได้เห็นตัวอย่างมาแล้วในหลายๆประเทศในประเทศในยุโรปที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะต้องตัดลดนะครับค่าใช้จ่าย
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ รัดเข็มขัดเอวกิ่วเลย
รัดเข็มขัดเขาก็อาจจะจ่ายให้ประชาชนลดลง
ค่ะ
จากที่เขาเคยได้สัญญาไว้ว่าเขาจะให้ขนาดนี้
อือฮึ
แต่จริงๆก็ไม่ได้การันตีว่าเขาจะให้ขนาดนี้จริงๆนะครับฉะนั้นในแง่ของทุกคนแล้วควรจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนอันแรกเลยก็คือการดูแลตัวเองในยามบั้นปลายนะครับ
ค่ะ อือฮึ อืม
ซึ่งตรงนี้ถ้าเรากำหนดเป้าหมายแล้วเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเราควรจะต้องมีการออมเงินและลงทุนเนี่ยในช่วงเวลาที่เรายังมีรายได้อยู่เนี่ยอย่างไรบ้าง
ค่ะ
แล้วควรจะต้องลงทุนโดยผ่านอะไรบ้างนะครับแล้วเราควรจะต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะพอเพียงสำหรับที่จะใช้ในช่วงที่เหลือของชีวิตของเราหลังจากที่เราไม่มีรายได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่คือเป้าหมายสิ่งสำคัญที่พลาดไม่ได้สำหรับเรื่องของการเตรียมพร้อมลงทุนนะคะ แล้วเรื่องความเสี่ยงที่บอกว่าเป็นสิ่งที่มาคู่กับการลงทุนเสมอ แท้จริงแล้วความเสี่ยงเนี่ยเราต้องทำความรู้จักกับและเข้าใจมันอย่างไรบ้างคะคุณประภาส
ผมว่าความเสี่ยงเนี่ยหลายๆคนจะยังไม่เข้าใจจนกว่าจะได้ไปเจอมันสัมผัสมันนะครับ
ค่ะต้องมีประสบการณ์ก่อน
ครับดังนั้นผมขออนุญาตที่จะพูดในเชิงวิชาการว่าความเสี่ยงเนี่ยมีอยู่ด้วยกันก็คือความเต็มใจในการรับความเสี่ยงคือคนเรามีความเต็มใจในการรับความเสี่ยงต่างกันนะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็มีความสามารถในการรับความเสี่ยงต่างกัน
ค่ะ
ความเต็มใจเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของอายุเรื่องจิตวิทยา
อื ม
ยกตัวอย่างคนขับรถเนี่ยนะ
ค่ะ
เด็กๆวัยรุ่นเนี่ยเต็มใจในการรับความเสี่ยงได้สูงฮะ
ถูกต้องค่ะ
ขับจักรยานมอเตอร์ไซค์หรือรถเนี่ยขับได้โอ้โหเร็วมากนะครับแต่ความสามารถทางการเงินที่จะไปซื้อรถแพงๆอาจจะน้อย
อื
นะแต่พออายุมากขึ้น
ม
ห้าหกสิบ แล้วเนี่ยมีความสามารถทางการเงินที่จะซื้อรถ
มากขึ้น
มากขึ้นนะฮะรถสปอร์ตรถอะไร
อะฮะ
แต่ความเต็มใจที่จะขับเร็วน้อยลงแทนที่จะขับเต็มที่มันต่างกัน
ค่ะอ๋อมันต่างกัน ค่ะ
นั้นเช่นเดียวกันครับผู้ที่ลงทุนเนี่ยต้องเช็คตัวเองว่าตัวเองมีความเต็มใจเป็นอย่างไรนะครับ หลายๆคนเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยอายุน้อยๆเต็มใจที่รับความเสี่ยงได้สูง
ค่ะ
แต่ความสามารถทางการเงินเนี่ยต่ำนะครับส่วนคนอายุมากๆเนี่ยจะมีความเต็มใจในการรับความเสี่ยงได้ต่ำละนะครับแต่ความสามารถทางการเงินได้สูงดังนั้นเนี่ยพอเราเช็คเราก็ต้องมาดูว่าเราควรจะต้องมีส่วนผสม
อืม ค่ะ ค่ะ จุดสมดุล
จุดสมดุลในการลงทุนเนี่ยอยู่ตรงไหนอย่างไรเพราะว่าช่วงเวลาของชีวิตตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันที่เกษียณเนี่ยสมดุลของสินทรัพย์ที่เราจะลงทุนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไป
อยู่ที่ไหน ค่ะ อือฮึ
ช่วงต้นๆอาจจะมีหุ้นมากหน่อย
ค่ะ
ช่วงปลายๆอาจจะมีหุ้นน้อยหน่อยนะครับ
อือฮึ
นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าการที่เราจะต้องมาเข้าใจความเสี่ยงอย่างแท้จริง
อือฮึ
แล้วก็มาจัดสัดส่วนหรือสินทรัพย์ลงทุนเนี่ยให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรามีความสามารถนะครับ
ค่ะ นั่นคือหัวใจสำคัญนะคะ เพื่อที่เราจะได้พร้อมลงทุนนะคะ คำถามโจทย์หลักของวันนี้ที่เราคุยกับคุณประภาสก็คือ เงินแค่ไหนก็ลงทุนได้จริงหรือจริงหรือเปล่าคะคุณประภาส
จริงครับจริงๆในหลายๆตอนนี้กองทุนรวมเนี่ยก็สามารถเปิดโอกาสให้ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถลงทุนได้ตั้งแต่เป็นเงินหลักเป็นร้อยบาทก็มี
ค่ะ ห้าร้อย บาทขั้นต่ำใช่ไหมคะ
อ่านะครับพันบาทก็มีอย่างบลจ.กรุงศรีเนี่ยเราก็มีกองทุนที่เปิดโอกาสให้ลงทุนเนี่ยประมาณ
อือฮึ
สองพัน บาทขึ้นไปนะครับก็มีดังนั้นเนี่ยผู้ลงทุนก็สามารถ
ค่ะ เลือกได้
ลงทุนได้เลือกได้นะครับเดือนนึงเราเก็บเงินสักสองบาทก็ก็ไม่ได้ถือว่ามากมายอะไรนะครับถ้าท่านจะจัดสรรเงินสักส่วนเนี้ยมาลงทุนในกองทุนสักกองหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าณวันนี้เนี่ยกองทุนรวมเนี่ยได้เปิดโอกาสให้ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงการลงทุนได้
อือฮึ มากขึ้น
ง่ายขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนขั้นต่ำก็ลดลง
ค่ะ
รวมถึงการเข้าถึงในเรื่องของการลงทุนผ่านสาขาธนาคารต่างๆถ้ากองทุนเหล่านั้นเนี่ยหรือบลจ.เหล่านั้นเนี่ยเป็นลูกของธนาคารนะครับก็สามารถลงทุนได้สะดวกมากยิ่งขึ้นรวมถึงทั้งถ้าท่านได้สมัครเป็นลูกค้าแล้วเนี่ยหลายๆที่ก็ให้ท่านมีโอกาสได้ทำการลงทุนผ่านระบบอินเทอร์เน็ต
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งท่านสามารถที่จะทำการเมื่อไหร่ก็ได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
สะดวก ยิ่งขึ้นอีก
นะและรวมถึงทั้งท่านสามารถที่จะทำการลงทุนเป็นแบบเขาเรียกอัตโนมัติ
ค่ะ
โดยตั้งการลงทุนไว้ล่วงหน้าเลยก็ได้นะครับจะเป็นสามเดือนหกเดือนสิบสองเดือนในกองทุนที่ท่านได้ตัดสินใจไว้แล้วว่าท่านจะลงทุนในวันที่เท่าไหร่และเป็นเงินเท่าไหร่และในแง่ของการลงทุนเดี๋ยวนี้ทั้งทั้งถือว่าสะดวกนะครับแล้วก็สามารถที่จะ
อืม ค่ะ
ท่านลงทุนได้เงินที่ค่อนข้างน้อยนะครับ
อือฮึ คำถามต่อมาก็คือถ้าใช้เงินลงทุนน้อยๆที่บอกหลักร้อยหลักพันเนี่ย แล้วเงินมันจะเพิ่มค่าไปเมื่อเทียบกับคนที่เขาบอกมีเงินก้อนเนี่ย คุณประภาสพอมีหลักการหรือว่ามีข้อมูลที่ทำให้เราเห็นไหมคะว่าเงินน้อยเงินมาก ถ้าเรามีเป้าหมายและมีวินัยเนี่ยมันก็ทำให้เราถึงเป้าหมายได้เหมือนกัน
ครับคือจริงๆอย่าอย่าดูถูกเงินน้อยนิดนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้ามีความมุ่งมั่นพยายามความขยันขันแข็งในการเก็บเงินออมเงินและลงทุนในสิ่งที่เรามีความรู้และความเข้าใจอย่างดีเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าผลตอบแทนในระยะยาวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
น่าจะสามารถช่วยให้เราได้ได้เกษียณได้ดีทีเดียวผมยกตัวอย่างเช่น
อือฮึ
มีบุคคลสองคนนะฮะ
ค่ะ
คนแรกเนี่ยคุณสมศรีขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ
ค่ะ
ถ้าลงทุนเนี่ยตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี แล้วลงทุนไม่มากครับ
อืม
ยี่สิบ ปี ลงทุนได้เดือนละ สองพัน บาทซึ่งก็โอเคนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่มากไม่มายจนเกินไป ถ้าเขาเก็บเงินเป็นเวลาสัก สิบ ปีนะครับ ก็เป็นเท่าไหร่ละครับ
สองพัน บาทใช่ไหมคะ
สองพันบาท
สิบสองสอง ยี่สิบสี่ สองหมื่นสี่ สิบปี สองแสนสี่
สองแสนสี่หมื่น นะครับ
ค่ะ
ก็ใช้เวลา สิบ ปีในการเก็บเงินนะฮะ เดือนละ
ค่ะ
สองพัน บาทจาก
อันนี้คือเงินต้น
เงินต้นนะฮะ สองแสนสี่หมื่น แต่ถ้าถ้าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาเขาไม่เก็บละ
ค่ะ
นะครับเขาเขาหยุดเลยนะครับ
หยุดไว้แค่นี้
แล้วเขาก็เอาเงินที่เก็บเนี่ยลงทุนนะครับ เป็นเวลา สามสิบ ปีจนถึงอายุ หกสิบ นะครับ
ค่ะ
โดยลงทุนโดยได้ดอกเบี้ยหรืออัตราผลตอบแทนเนี่ยประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ
อือฮึ
เงินเขาเนี่ยจะเพิ่มค่าขึ้นเป็นสักประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านบาทสามล้านเจ็ดแสนบาทครับ
อื ม จากเงินต้น สองแสนสี่
สองแสนสี่หมื่น นะครับ โดยที่ว่าจริงๆ สิบ ปีในช่วงนั้นนะถ้าเก็บออมก็มีอัตราดอกเบี้ยด้วยนะ
เขาอาจจะเพิ่มได้ค่ะ
แต่นี่พูดแค่ว่าเอาไม่ต้องเก็บเงินไว้ที่บ้านเลย
อะฮะ
เดือนละ สองพัน ไม่มีอัตราดอกเบี้ยอะไรเลย
ค่ะ
แล้วก็พออายุ สามสิบ มี สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับ
ค่ะ
แล้วเงินก้อนตอนนั้นเป็นตัวเริ่มต้นลงทุนไป
อือฮึ
สามสิบ ปี ก็มีเงิน สามล้านเจ็ดแสนกว่าบาท
ค่ะ
อีกคนครับคุณสายสมร สมมติว่าเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
แต่บังเอิญเนี่ยตอนคุณสมศรีลงทุนตอนอายุ ยี่สิบ คุณสายสมรเห็นไม่เห็นความสำคัญ ก็เลยไม่เก็บเงิน แต่มาเก็บเงินตอนอายุ
ค่ะ
สามสิบ แต่คุณสายสมรบอกว่า
อืม
จะเก็บเงินแบบอย่างต่อเนื่องทุกเดือนเลยนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ สามสิบ จนถึง หกสิบ ดังนั้นเนี่ยเงินที่เก็บก็ถือได้ว่าเยอะทีเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าเก็บเงินตั้งเป็นเวลา สามสิบ ปี เดือนละ สองพัน
อือฮึ
บาท นั้นเงินที่เก็บเนี่ยถ้าคิดง่ายๆก็ประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะ
ค่ะ
ในช่วง สามสิบ ปีนั้นนะครับ แต่บังเอิญวิธีการที่คุณสายสมรลงทุนเนี่ยนะครับก็เหมือนคุณสมศรีคือลงทุนแบบเดียวกัน
ค่ะ
เพียงแต่ลงทุนช้ากว่ามาเริ่มอายุ สามสิบ
ช้ากว่า สิบปี
และช้ากว่า สิบ ปี แต่ว่าลงทุนอย่างต่อเนื่องนะ
ค่ะ
พบว่าคุณสายสมรเนี่ยตอนอายุ หกสิบ เนี่ยมีเงินอยู่ที่สองล้านเก้าครับ
มีเงินเท่าไหร่คะ โอ้ น้อยกว่าอีก
น้อยกว่า เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ไหมครับว่าในแง่ของคุณสมศรีเนี่ยเก็บเงินเพียงแค่ สิบ ปีนะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเริ่มต้นเร็วกว่าเนี่ยสิบ ปี ก็ทำให้มีผลลัพธ์จากการลงทุนเนี่ยที่ดีกว่าคุณสายสมรนะครับแต่ถ้าว่าคุณสมศรีนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ถ้าทำสองอย่างก็คือว่า สิบ ปีแรกนี่เก็บเงินนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มีเงินก้อนตอนอายุ สามสิบ มาลงทุนสองแสนสี่หมื่น
ค่ะ
นะฮะ หลังจากนั้นไม่หยุดลงทุน สามสิบ จนถึง หกสิบ ก็ยังทำแบบคุณสายสมรอีก นั้นสิ่งที่คุณสมศรีจะมีก็คือ อันแรกก็คือที่คุณสมศรีจะมีเองคือสามล้านเจ็ด
ค่ะ
บวกกันอีกเท่าไหร่ครับสองล้านเก้า
อืม
เบ็ดเสร็จแล้วก็จะมีเงินประมาณหกล้านหกเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าคนเราสามารถที่จะเก็บเงินมีเงินก้อนมาลงทุน แล้วก็ลงทุนอย่างสม่ำเสมอทุกเดือนเนี่ย
อือฮึ
ก็จะทำให้ผลลัพธ์จากการลงทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะ เติบโตอย่างมีนัยสำคัญครับคุณเฟิร์น
ค่ะ เงินน้อยก็ลงทุนได้นะคะนอกเหนือจากนี้เองนะคะอย่าดูถูกเงินน้อยเงินทบต้นที่เราเห็นไปแล้วนะคะจากทางด้านของวินัยการลงทุนอย่างสม่ำเสมอแบบนี้ก็ทำให้เงินในท้ายที่สุดนั้นเพิ่มค่าได้อย่างมหัศจรรย์ด้วยเหมือนกันวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะกับคุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนที่มาแบ่งปันมุมมองให้กับเรานะคะได้ย้ำคิดกันอีกสักครั้งว่าไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็ลงทุนได้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ
และนี่ก็คือมุมมองนะคะที่ทำให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพมากขึ้นค่ะว่าเงินน้อยๆก็ลงทุนได้นะคะหากเราเลือกที่จะลงทุนสม่ำเสมอมีวินัยในการออมแล้วก็นำเงินไปเพิ่มค่าผ่านการลงทุนในสินทรัพย์ที่เหมาะกับการลงทุนของเรานะคะนั่นก็ทำให้เรามีเงินจากหลักพันเป็นหลักล้านได้ด้วยเหมือนกันค่ะส่วนนี้เวลาของรายการ Smart Money กระเป๋าตังค์กระเป๋าตุงหมดลงแล้วเฟิร์นและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย สมาคมตลาดตราสารหนี้ไทย